Happy New Year สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ปีใหม่นี้นะคะ มินก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขมากๆ ประสบความสำเร็จทุกอย่างเลยนะคะ เป็นปีที่ดีของทุกคนเลยนะคะ มินเชื่อว่าปีหน้าเนี่ย ต้องมอมอไปเลยนะคะ ได้อะไรที่ดีมอมอมากๆยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยนะคะ ที่สำคัญขอให้ทุกคนนะคะ ผิวใสผิวดีตลอดปีเลยนะคะ เพราะว่าใช้กานิเย่นะคะ มินก็ขอฝาก Product ของกานิเย่ไว้ด้วยนะคะ ทุกๆตัวเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครีมทาหน้า โฟมล้างหน้า micellar นะคะ ไฮยาลูรอนหรือว่าครีมทาตัวนะคะ ดีทั้งหมดเลยถ้าใช้ควบคู่กันไปทั้งหมดเนี่ย จะทำให้เราผิวสวยผิวใสแบบมินแน่นอนเลยนะคะ ก็ขอฝากทุกๆคนนะคะ ช่วยเชียร์ Product ของกานิเย่ด้วยนะคะ ขอให้ยอดปังปูริปังปูริเย่ไปเลยนะคะทุกคนแล้วก็ฝากกดไลค์นะคะ ไอ จี นะคะกานิเย่ไทยแลนด์แล้วก็ Twitter ด้วยนะคะ Facebook ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ไปเลยนะคะ รับรองว่ากานิเย่จะมีกิจกรรมดีๆ ตลอดทั้งปีแน่เลยค่ะ เจอกันนะคะทุกคน